ที่ว่าการอำเภอแม่ออน สองข้างทางร่มรื่นมากนะครับ ที่ว่าการอำเภอแม่ สองข้างทางร่มรื่นมากนะครับ ยังอีกไม่กี่กิโลก็ถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะครับ
หากินได้ตามตรงตาม ดีอย่างเสียอย่าง ไม่ว่าหัวคอนกรีตมันดีพักขึ้นบ่ได้สมัยก่อนไปหัวไม่ซ้าง พักแหบขึ้นเต็ม หากินได้ตามตรงตาม ดีอย่างเสียอย่าง ไม่ว่าหัวคอนกรีตมันดีพักขึ้นบ่ได้สมัยก่อนไปหัวไม่ซ้าง พักแหบขึ้นเต็ม ผมล้อมเราไกลเอาไม่สร้างไปล้อม พักแหบขึ้น ไปนิดนึงไปอยากแกงก็มาเก็บ
วันอาทิตย์นะครับรถโล่งๆนะฮะ
เป็นตูนเป็นบอน
ขับแบบสบายๆนะครับ
เก้าตูนกินได้ถึงเก้ากินได้ถึงใบใบมันก็แข็ง ใบตูนนี่แข็งดีก็ดีกว่าบอนบอนนี่มันกินมันยังคันคอ แข็งกัน
ไม่อะเรา ลงไปข้างล่างนอนเดี๋ยวกลับตอนเย็นอ่ะตอนสี่โมงอ่ะ เที่ยวสี่โมงอ่ะ แม่กำปองนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับ ที่จอดรถก็หนาแน่นมากครับแม่กำปอง เนี่ยครับใบตองใส่ไข่แบบเนี้ยไม่เป็นไรจ้า อ๋อ เขาเรียกไข่อะไรครับเนี่ย อ๋อ อย่าตอบว่าไข่ใบตองนะ
ไส้ไปไหนนะ
<laughs> ไข่ใบตอง นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับวันนี้โอ้โห แผงลอตเตอรี่คุณตาเพียบเลย
ผมจะเลยครับผม
ครับผม
ได้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีนะครับผมใบเดียวใบคู่
ขายยังไงครับ รถติดหนักมากนะครับไปได้แค่นี้ครับหมู่บ้านแม่กำปอง ร้านข้าวซอยแม่กำปองนะครับอาหารพื้นเมือง ร้านข้าวซอยแม่กำปองนะครับอาหารพื้นเมือง แม่ขนมอะไรครับเนี่ย
บัวลอยจ้า
อ๋อบัวลอยนะ
บัวลอย
อ่าแต่ไม่ใช่บัวลอยสายรุ้งนะครับ สายรุ้งต้องมีสีเยอะนะครับ บรรยากาศดีมาก ร้านนี้ร้านหมูย่างใบตองนะครับผม ดูภายนอกก็โอเคฮะภายในคงน่ากินน่าดูนะ จะตอบว่าน่ากินก็คงตอบไม่ได้ครับเรายังไม่ได้เปิดดูข้างในนะครับ นี่ที่พักนะครับบ้านน้อยกลอยใจแม่กำปองนะฮะ บ้านว่างนะครับใครไม่ยังไม่มีที่พักมาที่นี่ก็ลองโทรเบอร์นี้นะครับ นี่ที่พักนะครับบ้านน้อยกลอยใจแม่กำปองนะฮะ บ้านว่างนะครับใครไม่ยังไม่มีที่พักมาที่นี่ก็ลองโทรเบอร์นี้นะครับ อากาศดีมากๆนะครับและนี่สายน้ำนะครับ แม่กำปองครับ ลุงบูนบ้านหิมห้วยแม่กำปองนะครับโฮมสเตย์ห้าร้อยบาทนะครับผมก็ตามนี้นะฮะถ้าใครสนใจมาแม่กำปองนะครับ ครับผมทางเข้าทางนี้นะครับ เรามองดูบรรยากาศเบื้องล่างครับ สุดยอดมากๆครับหมู่บ้านแม่กำปอง ตอนนี้ฝนลงแล้วครับ ตัววัดนี่เป็นตะไคร่น้ำเยอะนะครับเนื่องจากละอองไอ้น้ำที่มีอยู่ตลอดทั้งปีนั่นแหละครับ ด้านล่างก็เป็นน้ำตกครับ เสียงดังมาก สุดยอดครับน้ำตก พร้อมด้วยสายฝนนะครับผมที่แม่กำปอง ฟังเสียงน้ำตกครับกับเสียงฝนที่โปรยปลายสุดยอดมากๆครับ ทางขึ้นจากพระอุโบสถกลางน้ำนะครับอากาศก็ชื้นนะฮะก็เดินระมัดระวังนิดหนึ่ง นาทีอุโบสถกลางน้ำนะครับ ตอนนี้ข้างในดูเหมือนว่าไฟจะดับนะครับ <laughs> เราก็ได้ภาพมาแบบนี้ครับ นี่ครับ แม่กำปองนะครับ น้ำตกเสียงดังมากแบ่งออกเป็นสองสายตามพระอุโบสถนะครับ นี่ แล้วนี่ก็สายสองนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ ท่านผู้ชมดูฟิวนี้นะฟิวนี้มุมนี้นี่สวยงามมากๆครับ นี่ดูครับ นี่ร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ แม่ค้ามันคืออะไรครับเนี่ย มันมันญี่ปุ่นเหรอ มันที่เป็นสีสีม่วง อ๋อสีเหลืองอะครับอ๋อ อ๋อเนี่ยมันหวานญี่ปุ่น บ้านพักคำแก้วแม่กำปองนะครับดูเบอร์โทรนะ ขออนุญาตรีวิวนิดนึงนะจ๊ะ เอาโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย โอเคเลยเยี่ยมมากโอเคครับผม ขอบคุณครับ บ้านพักมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องจองมาก็ได้นะฮะบ้านพักเขาครับผมดูเบอร์โทรนะแม่กำปองห้องว่างจ้า ตรงนี้ชันมากนะครับ บ้านพักมีเยอะแยะเลยนะครับตลอด สองข้างทางเลย ระเบียงด้านสูงก็มีนะฮะ ใครไม่ได้จองก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ ห้องพักมีแน่ครับผม นี่ก็เป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์นะฮะ <laughs> แต่ท่านผู้ชมดูการใช้ภาษานะฮะ ไม่ว่างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมักใช้ครับคำว่าเต็มแทนนะ แต่นี่ก็ใช้คำว่าไม่ว่างนะฮะก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรครับผม ดูบ้านหลังนี้ครับบ้านไม้สร้างสวยงามมากๆเลยครับ คุ้มเคียงดอยแม่กำปอง โอ้สวยครับสวยชอบมากเลยครับเนี่ย ฟิลนี้ สุดยอดมากๆครับ ดูป่าแล้วยังเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่มากๆเลยนะครับเนี่ย นี่ป้ายโฆษณาสินค้าต่างๆนะฮะ ดูความงามนะครับและความกลมกลืนระหว่างธรรมชาติกับบ้านนะครับผม วิถีชีวิตของชาวแม่กำปอง บ้านแต่ละหลังเนี่ย สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปทางบนนี้ดูนะครับ โอ้โหร้านกาแฟชั้นบนนู้นสวยงามมากครับ ดูบรรยากาศมุมสูงครับ ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่มีภาษาจีนด้วยครับ ใครสนใจก็ดูตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่มีตั้งมีศาลาด้วยแต่ยังไม่อนุญาตให้เข้านะ ก็ไม่แน่ใจว่าสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับ นี่ตู้เติมน้ำมันอัตโนมัตินะฮะ เท่าที่เดินดูรัศมี กิโลสองกิโลเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอยู่ตู้นี้ตู้เดียวนะครับผมนะไปดูหน่อยครับ แม่กำปองปางโขนปางโตนนะครับ นี่ดูสภาพภูมิอากาศนะครับสดชื่นมากๆนะฮะฝนปลายเล็กน้อยนะครับ นี่ มองวิวสูงๆของหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ นี่แม่กำปองปางขอนปางโตนนะครับ ฝนโปรยปลาย ภูมิอากาศ นี่เป็นที่พักอีกแห่งหนึ่งก่อนถึงที่จอดรถนะครับผมของแม่กำปองนะฮะ สวยงามมากๆนะครับผมนี่ บ้านออกแบบได้สวยสดงดงามมากๆนะครับ ดูบ้านพักหลังนี้นะฮะอยู่ก่อนถึงที่จอดรถ ตู้ของแม่กำปองนะครับอยู่ก่อนถึงโรงเรียนนะสวยงามมากๆครับ นี่ชื่อที่พักนะครับผมออกแบบได้สวยสดงดงามมากๆนะครับ โอ้ข้างบนโน้นก็มีครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับ สุราษฎร์ธานีนะฮะ มาจากตัวเมืองสุราษฎร์นะครับ มาทำธุรกิจที่นี่ ที่พักแห่งนี้นะครับผมเจ้าของเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ ตั้งอยู่บนเขาสูงชันมากๆนะครับ ก็คิดว่าคงไม่เสร็จเรียบร้อยดีทีนะฮะแต่ก็เปิดให้พักแล้วนะครับ กาแฟดอยแม่กำปองนะครับผมและร้านค้าชุมชนแม่กำปองนะฮะ โอเพ่นเปิดนะครับผมจะเข้าไปอุดหนุนซะหน่อยนะครับ นี่